มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel นะครับหารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งรถเมกลักษณ์ให้กับคุณผู้ชมดูอีกเช่นเคยวันนี้มีรถซิ่ง รถบ้านแอบแรงบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องชอบแน่นอนกับ Honda City Set Turbo นะครับกี่ม้าไม่รู้เท่าไหร่ยังไงไม่เข้าใจเดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของดีกว่าเจ้าของครับเข้ามาครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับมาจากไหนทำอะไร
ชื่อพายครับผม
เป็นเจ้าของรถ
เป็นเจ้าของรถ Honda City
Set Turbo ด้วย
ครับผม
ช่วยบอกความพิเศษหน่อยว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้าง
ก็คันนี้ก็หลักๆก็จะเป็นเครื่องแหละครับ
คร่าวๆก่อน
ก็คือมีเซ็ตเทอร์โบครับผม ประมาณนี้
กี่ม้า
185 ม้าครับ
อุ้ยไม่ธรรมดาเลยเป็นเครื่อง L15 ใช่ไหม
ใช่ครับเครื่องเดิม
อยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมคุณผู้ชมตามมาครับ นะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาไปดูเจ้า Honda City Set Turbo คันนี้เจ้าของชื่อน้องพายนะครับน้องพายครับ มีอะไรแนะนำครับจากเริ่มจากภายนอกก่อน
ครับผมภายนอกก็จะมีฝาคาร์บอน Kevlar ของไทยเนี่ยครับ
ของไทยใช่ไหม
ใช่ผมได้มือสองมาอันนี้
ในราคา
4,500 ครับ
4,500 โอ้ทำไมถูกจังเลยอ่ะ
ครับผม
เงาแวบเลยซื้อที่ไหนครับอันนี้
อันนี้ได้มาหามาจากในกลุ่ม Facebook ครับ
Facebook อะไร
Facebook Honda City ครับผม
อ๋อ กลุ่มที่เขาเล่นรถ Honda City โดยตรงเลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็ไปหาซื้อได้เหมือนกัน
ได้ครับ
มีอีกไหมแบบเนี้ย 4,500 เนี่ย
โอ้ผมว่าน่าจะหายากหน่อยนะคือตอนนั้นผมเห็นคนโพสขึ้นปุ๊บเขาจะขายรถครับเขาจะทำเดิม
คว้าเลย
เขาวิ่งไม่เอาเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อคู่ครับคุณผู้ชมนะครับ485ลาย 2 สวยเลยอ่ะมาชิ้นต่อไปครับ
ครับผม <laughs> ครับผม ครับผมชิ้นต่อไปก็จะมีกระจังหน้าโมดูโลทำสีดำด้านครับ
โมดูโลดำด้านนะครับอันนี้เป็นของแท้หรือของ
ครับผม เป็นของเทียบนะได้ของเทียบครับตอนนั้นได้มาใช
ยังไง อ๋อของเทียบใช่ไหม ราคาเท่าไหร่นะพี่
่ น่าจะ1,000 2,000ครับไม่แพงมาก
1,000 2,000แล้วของแท้ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
ก็ประมาณน่าจะประมาณ2,000กว่าๆครับ
2,000กว่าๆแล้วทำไมไม่ใส่ของแท้ไปเลยอ่ะ
ใช่ ของแท้มันเป็นโครเมียมครับ
อ๋อมันไม่ซิ่ง
ใช่มันเป็นโครเมียม
มันไม่ racing มันไม่เขาเรียกไงมันดูแบบรถบ้าน
ครับผม
ครับชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปก็จะมี
นั่งลง
ลิ้นของร้านโอลินซิ่ง
โอ้ลิ้นซิ่งนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นตรงรุ่นเลย
ใช่ครับตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นกับซิตี้ตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
รู้สึกจะ2,000นะครับถ้าจำไม่ผิด
2,000ทำสีให้ด้วยป่ะ
ทำสีให้ด้วยครับ
จะออกเป็นสีดำ
2,000 2,500ไม่ค่อยแน่ใจใส่มานานละ
2,000 ถึง 2,500นะครับลิ้นตัวนี้อ่ะชิ้นต่อไปครับไปไวๆเลยมีอะไรมั่งภายนอกก่อน
ครับผม ชิ้นต่อไปก็จะมีล้อครับ
สร้างครับอ่ะ
ก็จะมีล้อ
ล้ออะไรเนี่ย
W Work Emotion CR ไกครับผม
ขอบอะไรครับเนี่ย
ขอบ16ครับ
ขอบ16 โอ้โห
ใช่
สวยงามนะครับคุณผู้ชม รถบ้านใส่ออกมาก็ค่อนข้างสวยเลยถามนิดนึง
ครับผม
ออฟเซ็ตเท่าไหร่
Offset 34ครับ
4 วงใช่ไหม
ใช่
ข
แล้วก็
อบ
เอาใหม่ Offset 44ครับ
ออฟเซ็ต44
ใช่แต่ว่าผมลอง spacer หน้า10มิลให้มันเหลือแค่34
อ๋อ 10มิล ทำไมต้องลอง spacer หน้าเพื่อ
ให้มันเต็มซุ้มครับ
อ๋อให้มัน fitment ออกมาพอดีพอดี
<laughs> ใช่ fitment จะได้เป๊ะจะได้สวย
กว้างเท่าไหร่ครับ4 วง
กว้าง7ครับ
กว้าง7 นิ้วนะครับเป็นรถขับหน้าก็ standard อยู่แล้วล้อ racing มันก็ประมาณสัก7 นิ้วอยู่แล้วเนาะ
ใช
อ่ะ
่
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้อยู่รวมยางโตโย TR1 อยู่ประมาณ40,000กว่าๆครับ
40,000แยกได้ไหมว่าล้อกับยางเท่าไหร่
ล้อน่าจะ20,000กว่าๆ3ผมจำไม่ค่อยได้ ยางก็10,000 13,000 14,000ประมาณนี้ครับ
ปกติเนี่ยนะครับเราจะเห็นแต่ว่ารถที่เขาใส่ล้อ racing คือล้อพวกล้อเลล้ออะไรเงี้ยคุณผู้ชมจะเห็นอะไรที่แบบ เข้ารูปเข้ารอยเข้าตาอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นล้อแบบนี้ทำไมต้องใส่ล้อแบบสไตล์แบบนี้
คือโจทย์ตอนนั้นเนี่ย ใส่ล้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เล <laughs> อะไรก็ได้ที่แบบคนอื่นเขาไม่ใส่อะเพราะว่า
จะบอกว่าเลคนใส่เยอะ
ไม่ใช่ไม่สวยนะมันเป็นล้อที่สวยเบาดี ราคาก็เอาเรื่องนิดนึง
เอาเรื่องเลยล่ะ
ใช่เอาเรื่องเลย
<laughs>
แต่ไม่อยากเหมือนใครด้วยครับ
เพราะคนใส่เยอะใช่ไหม
ใช่คนใส่เยอะมากเราก็หามันก็มีล้ออย่างอื่นเยอะแยะล้อยุคเนี้ยยุคนี้ก็เป็นล้อยุคเก่านะไม่ลายเก่า
จะบอกว่าอันนี้คือจะสรุปให้ฟังนะคิดเอาตามที่ผมเข้าใจนะ
ครับ <coughs> ครับผม
เลือกซื้อล้อชุดนี้มา บ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง
ครับ
เราไม่อยากจะเหมือนใครและลายนี้เป็นลายที่เราชอบด้วย
ใช่ใช่ ครับผม
นะ20,000 กว่าบาทนะครับคุณผู้ชมก็ไปหาซื้อได้ขอบ16เนาะ
ครับ ใช่
อ่ะภายนอกมีอะไรไหมครับ มา
ก็มีน็อตล้อแท้ของญี่ปุ่นครับ
น็อตล้อแท้
ของโคเอ
อ้าวแล้วทำไมไม่ใส่ล้อโวก เอ้ยทำไมไม่ใส่น็อตล้อโวก
หาไม่ได้ครับ <laughs> แล้ววันนี้ก็ไม่แพงด้วย
แล้วคุณภาพดีไหมล้อไอ้น็อตล้อชิ้นเนี้ย
ดีครับ เพราะว่าข้อหนึ่งเลยคือเวลาไปถอดล้ออะไรอย่างเงี้ย สีไม่ลอก
เหรอ
สีไม่ถลอก
เฮ้ยดีเนอะเนี่ย
มันเป็นน็อตญี่ปุ่นแล้วมันเป็นเหล็กมันไม่ใช่อลู
น็อตเลแม่งลอกกระจุยกระจายเลยนะบอกให้
ใช่แถมมันมีตัวหนึ่งเป็นตัวเป็นบล็อกกันขโมยด้วย
ชุดนี้เท่าไหร่
ชุดนี้มัน1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทหาซื้อได้ยี่ห้ออะไรนะขออีกที
ใช่ แล้วมี โคเอครับ
โคเอนะครับคุณผู้ช่
ใช
มก็ลองไปหาซื้อใช้เอาละกันเนาะ
ครับผม
ชิ้นต่อไปครับมีอะไรไหม
ก็มีผ้าเบรกครับผม
มีผ้าเบรกสีเขียวสีเขียวนี่ต้องบ่งบอกเลยครับว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ
เป็น Nexter ครับ
ฮะ
ผม Nexter Pro Spec ครับ
เอา Nexter เป็น Nexter ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้2,000นิดๆ2,500ครับ
ตรงรุ่นของ City เลย
ใช่ เป็นปั๊มเดิม
ให้ feeling ในการเบรกแบบไหนครับ
เหมือนใกล้ๆเคียงของเดิมนะ แต่ถ้าเกิดขับเร็วๆ แล้วกดลงไปเนี่ย มันจะดูดอยู่เลยใช่จะหน้าไม่ทิ่ม
อยู่เลยใช่ไหม ห มดไวไหมตัวนี้
เพิ่งเปลี่ยนมาพี่
ไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ชู
ครับโอเคนะครับตามนั้นมีชิ้นต่อไปมีอะไร
<laughs> ครับผม ชิ้นต่อไปก็จะมี underboard ข้างของร้านเดียวกับลิน่าครับโอลินซิ่งเหมือนกัน
โอลินซิงทำให้
ใช
นะครับ underboard ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
่ underboard อยู่คู่ละผมจำไม่ได้เหมือนกันนะว่า2-3 พันมั้ง
2-3 พันทำสีให้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
โอลินซิงนี่เขาอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่ดอนเมืองครับ
โอ้
ส่วนใหญ่ราคาคือตามสีมันมีสี แล้วแต่ว่าจะเอาด้านเอาดำเงาหรืออะไรราคาจะตามสี
คือ underboard เนี่ยมันก็ราคาเท่าเท่ากันหมดแหละแต่ว่ามันอยู่ที่คุณจะทำสีแบบไหน
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ถ้าสีแบบแพงๆสีแบบดีๆมันก็จะราคาสูงขึ้นไปหน่อย
ครับผม
นะนี่คือมันเป็นสีแบบแค่ทำสีดำเฉยๆก็เลยแบบไม่เท่าไหร่
ใช่ดำเงาหน่อย
อ่ะชิ้นต่อไปครับ
ครับผม
มีอะไรอีก
ชิ้นต่อไปก็ไม่มีอะไรมาก มีปลายท่อ
ปลายท่อของอะไร
ของโปรดักเกอร์ครับ
เดี๋ยวก่อนรถคันนี้ มันเป็นเทอร์โบ ถามก่อนเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาครับ
เกียร์ธรรมดาแล้วไส้ท่อเนี้ยกี่นิ้ว
ไส้ท่อเนี่ยผมไม่ชัวร์แต่ว่าท่อทางเส้นเนี่ย2 นิ้วเดินยาวมาเลย ตั้งแต่ head
ยาวมาเลยใช่ไหม
ใช่เทอร์โบเลย
อยากฟังเสียงท่อ ไปสตาร์ทให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับผม
มาสตาร์ทดูนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อตัวนี้นะครับว่าเป็นแบบไหนและไง ปกติเราจะได้ยินพวก Spoon พวก Mugen พวกอะไรเงี้ย อ่ะมาเหยียบ เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย โอเคครับมา ปกติเราจะได้ยินพวก Spoon พวก Bicycle พวกท่อญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ มานี่หน่อยถามนิดนึงใช้ดีไหมครับท่อตัวนี้
ครับ ก็โอเคนะ จูนออกมาแรงงานก็ได้อย่างที่ต้องการนะครับ
ท่อใบนี้ราคาเท่าไหร่
อยู่ 4,500 ครับ
4,500
ปลายเป็นปลายลูกใหญ่หน่อยผมไม่อยากคอนเซ็ปต์คือผมไม่อยากให้เสียงดัง
อยากให้เงียบๆมันก็เลยแบบ
ใช่ไม่อยากให้รบกวนคนอื่น
อ๋อถ้าไปใส่พวก Spoon พวกนู่นนี่นั่นมันก็ค่อนข้างจะเสียงดังหน่อย
ใช่ถ้าตอนแรกเป็นลูกเล็กลั่นเลย
แสดงว่าเราอยากจะอยู่คอนเซปต์กับการที่ใช้รถชีวิตประจำวันด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่อยากรบกวนคนอื่นเขาด้วยครับ
รถดูรถน้องเขานะครับก็จะเป็นรถแบบสไตล์แบบสบายๆง่ายๆ เหมือนไม่มีอะไรเนาะแต่แม่งก็เกือบ200ม้า
ครับ
อ่ะนะครับภายนอกมีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วครับประมาณนี้
งั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องนะครับตามมาครับ
อ๋อ
นะครับคุณผู้ชมผมก็เปิดฝากระโปรงมาแล้วนะครับก็จะเป็นเครื่อง L15 VTEC Turbo ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างแรกเลยถามก่อนทำไมต้องเอารถบ้านอย่างเงี้ยไปเซ็ตเทอร์โบ ทำไมคุณไม่ซื้อรถที่มันเป็นรถเทอร์โบรถซิ่งอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
ทำไมคุณต้องซื้อรถนี้มาทำมาขับมาใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ
ครับ
บอกหน่อย
จริงๆเพื่อนที่แบบเล่นรถซิ่งเนี่ย ก็ทักอยู่เหมือนกันว่าจะทำไปทำไมเพราะว่า ถ้าขายรถคันนี้หรืองบประมาณที่ลงไปกับคันนี้ก็ซื้อรถซิ่ง 90 ดีๆได้คันหนึ่งอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่ามันผูกพันด้วยครับมันเป็นรถคันแรกของผมนะตั้งแต่สมัยเรียน
First impression
ใช่ แล้วตอนนั้นเนี่ย ที่บ้านซื้อให้คือว่าเป็น CNG ประเด็นคืออยากให้ขับประหยัดเพราะว่า
อันนี้รถแก๊สเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้รถแก๊สกลายเป็นรถซิ่ง
อดีตเป็นแรดแก๊สใช่
มึง
เป็น CNG ออกศูนย์เลยป้ายแดงครับผม
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่รถคันนี้ซื้อมา
น่า600,000 กว่าๆครับจำไม่ได้แล้ว600,000 กว่าไม่เกิน7
อ่ะอย่าให้เสียเวลาครับมาคุยเรื่องเครื่องคันนี้ดีกว่านะครับเป็น
ครับ
L15A ถูกป่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่ะ เซตเทอร์โบนะครับจากเดิมโรงงานมันกี่แรงม้า
เดิมโรงงานผมว่าน่าจะประมาณ110นิดๆนะผมไม่แน่ใจ
แล้วตอนนี้ทะยานกระโดดไปกี่แรงม้าครับ
185ครับ
โอ้โห เคยไปขับรถกับใครไหมแล้วเขามาแกล้งๆเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็สวนเขาไปกลับไปอย่างเงี้ยมีไหม
ต้องที่ตลกเลยนะคือตั้งแต่ผมทำเทอร์โบมาเนี่ยไม่ค่อยเจอรถมาดันเลยนะ
<laughs> อ่ะ
<laughs>
ถามของแต่งนะครับภายในห้องภายในตัวเครื่องเนี่ย ทำอะไรบ้างไส้ทำอะไรบ้าง
ครับผม ไส้ในยังเดิมอยู่เครื่องไม่ได้แกะ
อืม อืม
เรียกว่าไล่ข้างแล้วกัน <laughs>
อืมบูทตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
บูท 0.4 ครับ
0.4 โอ้โหเบาๆ
นิดเดียว
เอาแบบมีอารมณ์แบบชู่แช่ชู่แช่นิดนึงใช่ไหม่
ใช ครับผม
แล้วตอนนี้ได้ไปอยู่ที่ประมาณ180มา
ครับผม
เอออ่ะ ไส้ไม่ได้ทำนะครับฉะนั้นก็ต้องดูได้ของแต่งไล่ข้างเอาของแต่งไล่ข้างมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็จะมีระบบเทอร์โบมีอินเตอร์
อ่ะไปที่นี่ก่อน
ครับผม
นะครับอันนี้คืออะไรเป็นท่อ
นี่ก็โดนท่ออินเตอร์ครับ
อินเตอร์ใช่ไหมแล้วเราจะเห็น
ครับผม
blow off valve
โบ๊ทเราหน้าตาจะแปลกนิดนึง
มันคือยี่ห้ออะไรอ่ะ
มันคือ HKS ครับของแท้
HK อันนี้ HKS ของแท้
ใช่
รุ่นไหน
เอาเท่าที่ผม search หานะมันคือเป็น gen 1หรือ gen แรกๆของ HKS เลยครับ
เหรอราคาเท่าไหร่
1,500
โคตรถูกเลยไปหามาจากไหนเสียงเป็นแบบไหนเวลามันคายลมออกมา
เสียงก็สไตล์ HKS เลยนะ
ปิ้วๆเหรอ
ก็ลั่นใช่ก็ฟิวฟิว
เหรอ
ใช้ได้เลย
อ่ะชิ้นต่อไปครับไปดูนู่น wastegate ใช่ไหมสี
ใช่ครับก็มี wastegate
wastegate นี่ของอะไร
wastegate ไม่น่าแท้ครับ wastegate
เป็นของไทย
ใช่ของไทยครับ
รู้ไหมว่าซื้อมาจากที่ไหน
ไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่าทางอู่จัดมาให้
อ๋อคือเราจ่ายเงินไป budget ที่เขากำหนดมาให้แล้วเขาเป็นคนหาของให้เรา
ใช่แต่จะมีลูกเทอร์โบนี้ผมประมูลมาเองจากญี่ปุ่น
เทอร์โบอะไร
เทอร์โบของซูบารุครับ
ซูบารุตัวไหน
TD04L
อ๋อ ตัวดีเลยนะเราบอกให้
ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือเราไม่สามารถเห็นได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันอยู่ข้างใน
มันจะอยู่ด้านใน
แล้วตัวนี้ประมูลมาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอน
เป็นมือสองใช่ไหม
เป็นมือหนึ่งด้วย
มือหนึ่งด้วย
ใช่
เท่าไหร่ครับ
ได้มาประมาณ 8,000 นิดๆครับ
ทุ่มทุนสร้างเหลือเกิน ให้กำลังลมดีไหม
ใช้ได้นะก็คือ แค่ 2,000 กว่าๆ 3,000 รอบก็มาแล้วบูทก็โชยมาแล้ว
ติดรอบไวบอลแล้วต้องเป็น ball bearing แน่นอน ใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
เป็นเทอร์โบ standard ของซูบารุเลย
อ่ะมีของแต่งชิ้นต่อไป มีอะไรเนี่ยกอง KNN
อ๋อก็จะมีกอง KNN ครับ
เท่าไหร่
ไม่แน่ใจเหมือนกันราคา
เป็นระบบเหมาจ่าย
ใช่เหมาจ่ายไป
เหมาจ่ายไปอ่ะเหมาจ่าย ทั้งทีอยากจะรู้ว่าเหมาจ่ายเท่าไหร่ครับค่าทำเป็น step แบบนี้อ่ะบอกคุณผู้ชมให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นผมหิ้วของไปเองรวม diff ฟี่ด้วยรวมติดตั้งทุกอย่างเราหิ้วเทอร์โบ blow off เองก็อยู่ประมาณ 30,000 นิดๆครับไม่แพง
ก็คือจะมีพวกค่าอุปกรณ์ไอ ท่ออินเตอร์แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็พวกไอ wastegate กระป๋อง header นู่นนี่นั่นรวมแล้วค่าเซ็ตค่าจูนทุกอย่างอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
อันนี้ผมก็เข้าใจถูกเนาะ
ถูกต้องครับ
อ่ะ มีของแต่งที่ต่อไปอะไรไหมเนี่ยกาวอะไรเนี่ยกาวาย
มีกล่องไฟ balance ครับ
ไว้ทำอะไร
ก็ ที่อ่านมาที่เขาใส่กันก็คือให้ระบบไฟมันเรียบมันเสถียรเดินนิ่งอะไรอย่างนี้
เท่าไหร่ครับกล่องนี้
900 กว่า
ยี่ห้ออะไร
ASW ครับ
ASW เนาะเสถียรขึ้นไหม
ก็โอเคขึ้นนะครับ
โอเคนะครับประมาณนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ไหน
อินเตอร์อยู่ด้านล่างครับ
จะเห็นไหมว่าเนี่ยคืออินเตอร์ของอะไรครับเนี่ย
ก็น่าจะของไทยๆไม่ก็ตีเนี่ยแหละครับ
แต่จำราคาไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นราคาเหมาจ่ายไป
อันนี้ใช้ไปก่อนเพราะว่ามีโปรเจกต์ที่จะ up เครื่องอยู่แล้วก็เลยถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็อาจจะ เปลี่ยนแท้ไปเลยทีเดียว
หรือไม่ก็ซื้อรถคันใหม่แม่งไปเลย นะครับคุณผู้ชมครับ ภายในห้องเครื่องจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างตามมาครับ นะครับมาต่อกันที่พวงมาลัยอยู่นู่นพวงมาลัยอะไรอ่ะมานำเสนอหน่อยหยิบมาเลย
พวงมาลัยเป็น Spoon Gen 2ครับ
โอ้โหนี่ก็ฮอนด้ามันก็ต้องเป็น Spoon ใช่ไหมไหนมันมี Spoon ตรงไหนมันเขียนตรงไหน
จริงๆมันไม่มีครับแต่ว่ามันดูง่ายๆคือมันเป็นด้ายสีแดง
Spoon มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละ
ใช่
มันไม่ค่อยบอกหรอกว่ามันเป็นของ Spoon
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้ได้มายังไงราคาเท่าไหร่
อันนี้ผมประมูลมาเองจาก Yahoo Japan
โอ้โหนี่ทำเองหมดเลย
ก็อยู่มา2,000กว่าบาท3,000ประมาณนี้แหละครับ
หาซื้อได้ใช่ไหม
ใช่สภาพสวยด้วย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่สภาพค่อนข้าง
ยังมีอยู่อีกไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย
โอ้ผมว่าก็หาได้นะแต่ต้องลองหาดูนะ
แต่ว่าสภาพใหม่นะครับคุณผู้ชม
ไม่น่า หาไม่น่ายาก
ใหม่กริบเลย
ครับผม
ไม่มีรอย อันนี้คือมือหนึ่ง
มือสองครับ
เอามือสองด้วยโอ้โหนี่หามาจากไหนวะมือสองอ่ะ
ใช่ แล้วก็มีแป้นแต่แท้
แป้นแต่แท้
อันนี้หามือสองเหมือนกันประมูลมาประมาณ800-900ครับ
รวมแล้วประมาณไม่เกิน 3,000
ใช่
นะครับชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปก็จะมีคอถอดของ NRG NRG นี่ของอเมริกาคนไม่ค่อยใส่กัน
อ่าฮะ NRG ของอเมริกาคนไม่ใส่กัน
ใช่
ทำไมไม่ใส่ Work Bell
มันแพงครับเอาตรงๆเลยนะมันแพงแบบแล้วมันสวยนะแต่มันแพงมาก
ก็คนก็มันก็เป็นหมื่นนะเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
แต่ NRG เนี่ยตอนนั้นอยู่มา 2,000 กว่า 3,000 เองเพื่อนโชคดีคือเพื่อนผมมีเพื่อนที่อเมริกาเราให้เพื่อนเบิกแล้วส่งมาให้
แต่จะถามว่าถูกแล้วดีอ่ะมันดีจริงเปล่า
ดีจริง
เพราะว่าสำคัญนี่คือคอมุมอะไรนี่ต้องสำคัญนะที่ต้องใช้ของดีๆ NRG นี่ดีไหม
ก็ผมว่าต่างประเทศฝั่งอเมริกายุโรปเขาจะฮิตตัวนี้นะ
มันต้อง
จะใช้ตัวนี้เยอะรถแข่งเขาก็ใช้ NRG กัน
นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับราคา
ประมาณ 2,000 กว่า 3,000 ครับไม่เกิน
นะครับคุณผู้ชมก็บางๆเนาะ
ครับ
เป็นลักษณะแบบนี้อ่ะประกอบ
นี่แล้วประกอบไปประมาณนี้
ประกอบไป กึ๊บเรียบร้อยหมุนพร้อมวิ่ง
ครับ
อ่ะชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปก็มีคอตัวนี้เป็นของ Work Bell
อ๋อนี่เป็น Work Bell
นี่ต้อง Work Bell แล้ว
มันหนีไม่พ้นแล้ว Work Bell ยังไงก็ต้องโดนอ่ะยังไงครับเท่าไหร่
Work Bell มือสองประมาณ 2,000 กว่าบาทครับตัวนี้
เป็นคอต่อลงมาอีกทีนึงนะครับอ่ะชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปก็มีหัวเกียร์สกังทู
แน่นอนครับตัวนั้นสกังแน่นอน น้ำหนักดีใช่ไหมเนี่ย
น้ำหนักดีเลยอันนี้ก็ให้เพื่อนเบิกมาจากอเมริกาเหมือนกัน
ของมือหนึ่งเท่าไหร่
อยู่ประมาณ 2,000 3,000 ประมาณนี้ครับไม่แน่ใจ
2,000 ถึง 3,000 บาทเนาะก็ราคาก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปแหละ
ตอนแรกอะผมหามือสองในไทยนี่แหละแต่ไปเจอมือสองก็ 2,000 กว่า 3,000 แล้วอะ
ใช่แล้ว
ผมก็เบิกดีกว่า
ถ้าเบิกได้ก็เบิกไป
ใช่แล้วใหม่วิ่งเลย
อ่ะชิ้นต่อไปครับ ZD
ที่มี ZD ครับ ZD เป็นขับสปอร์ตอันนี้ก็เบิกจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
ทำไมโอ้โหรถคันนี้เบิกหมดเลยเว้ยเนี่ยเราคอนเทนต์แม่งดีตรงนี้แหละคือคันนี้แม่งเบิกหมดเลยเบิกจากนอกด้วยนะอ่ะ
คืออันนี้โชคดีผมได้ราคาดีเพราะว่าเบิกในไทยนี่ประมาณ 20,000 22,000ประมาณนี้แหละแต่ว่า
พร้อมกล่องใช่ไหม
ใช่คือเป็นชุดขับสปอร์ตอะครับมันจะเป็นแพ็กเกจมาเลยพร้อมเซ็นเซอร์3ตัว
โอ้โห 20,000 กว่าบาท
ใช่แต่ผมได้มา 16,000 เพราะว่าเพื่อนที่ญี่ปุ่นเขาต้องบินมาไทยบ่อยๆแล้วผมก็เลยฝากเขาหิ้วเข้ามา
เราดู ZD เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็มาดูที่ตัวเกียร์วัดดีกว่าเกียร์วัดอะไร
เป็นวัดเทอร์โบครับวัด boost เทอร์โบ
นะครับรถเทอร์โบมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่คุณมี
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่ 2,000 กว่าบาท 3,000 ครับมือสอง
ในไทยหาได้อยู่แล้ว
ใช่หาไม่ยาก
ไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไป test drive กัน
ได้ครับผม
โอเคนะครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปครับ test drive ครับ นะครับ185 แรงม้า VTEC Turbo รันแรกไป เอาละครับรัน2นะครับ ไปครับ โอ้ยเอาเรื่องเว้ยใช้ได้ใช้ได้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการพาไปดู พาไปนั่ง พาไปมันกับ Honda VTEC Turbo L15A นะครับบอกเลยว่า
ครับผม
wastegate แม่งลั่นมาก ๆ เลยนะครับ ถือว่าขับแล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่าไงสนุกสนานพอมาเนอะมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าผมว่ามันได้ประมาณอารมณ์ประมาณ B16A เดิมๆอะนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องเขาฝากนะครับ เกี่ยวกับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการแต่งรถVTEC Turbo แบบนี้มีวิธีการแต่งแบบไหนหาของที่ไหนอ่ะบอกคุณผู้ชมหน่อย
ก็ผมว่าหลักๆก่อนเราจะแต่งอ่ะเราลองศึกษาก่อนว่าเทอร์โบมันคืออะไร
อืม อืมเทอร์โบ
มันทำงานยังไงพอเกิดมีปัญหามาเราจะได้แบบ
อืม
พอรู้นิดหน่อยอะไรเงี้ยพอบอกช่างได้เฮ้ยรถเรามีอาการอะไรมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับเทอร์โบก็หลายๆคนก็สงสัยว่ามันแช่ได้ไหมมันพังไหมก็
อืม
ผมก็วิ่งก็แช่ได้นะวิ่งยาวๆไม่มีปัญหากินน้ำมันไหมไม่กินประหยัดกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม อืม ค่อนข้างขับสนุกนะเมื่อกี้นะเออ
แล้ว ใช่ค่อนข้างขับสนุกก็กดเป็นมากดเป็นมาเพราะโบมันเล็กแล้วก็
อืม
ทนครับไม่มีพังหรอก
อืมอ่ะโอเคครับ ไม่มีแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กับ Racing Lover Channel ผมจะหารถซิ่งรถดีรถมันรถจริงๆให้กับคุณผู้ชมดูตลอดเวลาไม่มีอะไรแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel อีกครั้งไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ